สเต็ปลูกหนังสวัสดีครับ วันนี้ทีเด็ดบอลเต็งขอนำเสนอฟุตบอลเนชั่นลีกอีกเช่นเคยนะครับ เยอรมันปะทะอังกฤษ ในราคาที่เสมอนะครับ เปิดมาราคาเสมอเราไปดูกลุ่มนี้กันก่อนครับ กลุ่มนี้คืออยู่ในกลุ่มสามนะครับผม อันดับตารางคะแนนของกลุ่มสามนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นของอังกฤษนะครับ มีสามคะแนน เพราะว่าชนะอังกฤษไปในแมตช์แรกหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเยอรมันอยู่อันดับที่สองเสมอกับอิตาลีในนัดที่แล้วไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ทำให้อังกฤษเนี่ยมีศูนย์คะแนนและอยู่อันดับสุดท้ายนะครับ วันนี้เขาได้มาเจอกับเยอรมัน และวันนี้เตะในบ้านของเยอรมันนะครับ ที่สนามอาริอันอารีนาของไบเยิร์นมิวนิกนะครับผม โอเค เราไปดูราคาที่เปิดมากันก่อนนะครับ ราคาเปิดมาเนี่ย คู่นี้เปิดมาราคาเสมอนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งเยอรมันเนี่ย ราคาได้ได้จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ถ้าเป็นอังกฤษที่ทีมไปเยือนนะครับ ได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ และราคาไหลขึ้นไปเป็นต่อปอนะครับ เยอรมันต่อปอจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า อังกฤษเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด น้ำแดงนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ย เปิดมาใน สองควบ สองครึ่งนะครับ และมีราคาการจ่ายไหลขึ้นนะครับผม ไหลขึ้นคือถ้าแทงต่ำเนี่ยได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เลยทีเดียวเชียว และสกอร์สูงเนี่ยไหลลงมาเป็น ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ โอเค เราไปดูนักเตะของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ย สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงนะครับ ทางเยอรมันเนี่ยมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ประตูเป็นนอยเออร์ กองหลัง สี่ ตัวเนี่ยมีลาอุม แล้วก็รูดิเกอร์ ซูเล่ แล้วก็เคเลอร์นะครับ ส่วนกลางรับ สอง ตัวเนี่ยเป็นกุนโดกันกับคิมมิด สาม กองกลางตัวลุกนะครับ เป็นมูซิล่า โทมัส มุลเลอร์ แล้วก็จีนาบรีนะครับ กองหน้าเป้าเนี่ยเป็นฮาวเวตนะครับ อังกฤษมาในแผน สี่ สาม สี่ สาม นะครับ ขอโทษทีนะฮะ อังกฤษมาในแผน สาม สี่ สาม นะครับ ประตูเป็นพิกฟอร์ด คือแผนครั้งนี้ของอังกฤษเนี่ยเปลี่ยนไปนิดหน่อย ประตูเนี่ยเป็นของทางด้านบิ๊กพิกฟอร์ดนะครับ หลังสามตัวเนี่ยเป็นวอลเกอร์ สโตน และแม็กไกวนะครับ กลางสี่ตัวของอังกฤษเนี่ยเป็นลิสเจมส์ ดีแคนไลท์ ฟิลิป แล้วก็ซาก้านะครับ หน้าสามตัวนะครับเป็นสเตอร์ลิง เฮลิเคน แล้วก็กีริตนะครับผม ส่วนตัวสำรองของเยอรมันที่หายไปเนี่ยมาโก้ร้อยนะครับ ยังเช็คความพร้อมอยู่ว่าจะได้ลงหรือเปล่าไม่รู้นะครับในค่ำคืนนี้ ส่วนอังกฤษ ไม่มีชื่อของฟิลโฟเดนนะครับ วันนี้แปลกจริงๆ โอเค เราไปดูสถิติของทั้งสองทีมครับสองทั้งสองทีมเนี่ยห้านัดล่าสุดนะครับ ที่เจอกันเนี่ย อังกฤษชนะไปสอง เยอรมันชนะสอง เสมอหนึ่ง ถือว่าบอลคู่นี้สูสีและดูสนุกกันจริงๆนะครับ อัตราการชนะของแต่ละทีมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า สู้กันได้จริงๆ ไม่มีทีมไหนได้เปรียบไปกว่ากันนะครับ เพราะว่าวันนี้ วันนี้เนี่ยทั้งสองทีมได้มาเจอกรุ๊ปเดียวกันและเป็นกรุ๊ปที่แข็งด้วยนะกรุ๊ปกรุ๊ปสามนะครับโอเคเราไปดูสถิติห้านัดล่าสุดกันนะครับห้านัดล่าสุดของเยอรมนีเนี่ย เขาชนะไปสามครั้งเสมอสองนะครับทำเงินได้สองครั้งเสียสองครั้งเจ้าหนึ่งนะครับ ส่วนเกมในบ้านของเยอรมันนะครับเยอรมันชนะไปสี่ครั้งเสมอหนึ่งทำเงินได้สองครั้งเสียถึงสามครั้งนะครับถือว่าเยอรมนีในบ้านเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดีนะครับเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยฟอร์มสวยจัดๆเลยคือยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยนะฮะ ส่วนอังกฤษนะครับอังกฤษห้านัดล่าสุดเนี่ยเขาชนะไปสี่ครั้งแพ้หนึ่งนะครับแพ้ฮังการีคือนัดล่าสุดที่บุกไปเยือน การทำเงินของอังกฤษเนี่ยถือว่าดูดีมากๆนะครับทำเงินไปได้ทั้งหมด สามครั้งเต็มๆได้ครึ่งหนึ่งครั้งและก็เสียเต็มหนึ่งครั้งในนัดล่าสุดนะครับ ส่วนเกมไปเยือนของอังกฤษเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่นะฮะชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับทำเงินไปได้สามครั้งเสียสองครั้งนะครับ ถือว่าตรงนี้เนี่ยอังกฤษเนี่ยดูดีกว่านะในเกมไปเยือนแต่แค่ว่าต้องระวังเยอรมัน ผมมองว่าคู่นี้นะถ้าผมสรุปเลยจริงๆอ่ะผมเลือกอยู่ฝั่งอังกฤษ ในราคา ครึ่งเออในราคาเสมอ <laughs> ขออภัยฮะอยู่อังกฤษในราคาเสมอดูน่าจะอุ่นใจกว่านะครับโอเคครับสำหรับตรงนี้ใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทีมงานสเต็ปลูกหนังด้วยนะฮะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ